ใครที่ชอบนาฬิกาที่เป็นรูปทรงวินเทจแต่ว่าอยากดูแลง่ายๆ ต้องดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมนิดจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเอานาฬิกาแบรนด์สวิสอีกเรือนหนึ่งมาให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นผมว่าถ้าใคร อยู่รุ่นประมาณผมนะ 40 up แล้วกัน ก็จะต้องรู้จักเรือนนี้เป็นอย่างดีครับ และนี่คือ RADO Diastar เรือนนี้มันมีความพิเศษที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง แต่เดี๋ยวเพื่อนๆ มาลองดูกันนะครับว่าพิเศษยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็อยากจะเล่าถึงประวัติของ RADO เขานิดหนึ่งนะครับ คือ RADO เนี่ยเป็นแบรนด์จากสวิสที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1917 นะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่อันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ทำให้ RADO เขาโด่งดังมากๆเนี่ยหรือคนในวงการนาฬิกาเนี่ยชื่นชมเขามากๆเนี่ยก็คือเรื่องของ material หรือหลายคนตั้งฉายานามว่าเป็น Master of Materials เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัสดุที่เขาเก่งมากๆ และทำได้ดีมากๆ นั่นคือวัสดุประเภทเซรามิกนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นแบรนด์นาฬิกาเจ้าแรกที่เอาเซรามิกมาใช้ผลิตนาฬิกาข้อมือนะครับ คราวนี้เซรามิกเนี่ยคนก็จะงงว่าอ้าวแล้วมันจะดีกว่า stainless steel ยังไงดีกว่านาฬิกาที่เป็นโลหะยังไงนะคุณสมบัติของเซรามิกเนี่ยก็คืออย่างแรกคือทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีมากๆ คือดีกว่าเหล็กนะครับ อันที่2เนี่ยไม่เย็น แล้วก็ไม่ร้อน คือมันค่อนข้างอุณหภูมิเนี่ยมันใกล้เคียงกับอุณหภูมิของผิวหนังเรา อันนี้เป็นข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง เราถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอุณหภูมิประมาณอย่างบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดอย่างบอกว่าคนอยู่ในพื้นที่ที่เป็นหิมะตลอดเวลาอย่างเงี้ย อุณหภูมิของเหล็กกับอุณหภูมิของเซรามิกเนี่ยมีผลกับการใส่นาฬิกาเรือนนั้นมาก อันที่ 3 ก็คือว่าไม่เป็นสนิมนะครับ แน่นอนมันไม่ใช่เหล็กนะ มันก็ไม่มีสนิม แต่การไม่เป็นสนิมนั้นคือว่าอะไร ไม่มีการกัดกร่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะดูสวยคงทนมากกว่าโลหะนะครับ อันสุดท้ายก็คือว่ามีหลายคนเนี่ยที่แพ้โลหะ แต่เซรามิกเนี่ยคนที่แพ้โลหะก็ใส่ได้สบายโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินในระดับทองคำนะครับ อันนี้คือข้อดีของเซรามิกนะ คราวนี้นอกจากสโลแกนคำว่า Master Material แล้วเนี่ย อย่างหนึ่งที่ RADO เน้นมากๆ ก็คือคำว่า feel it นะครับ คือเราต้องสัมผัสได้ด้วยตัวเอง experience ด้วยตัวคุณเองคำว่า material เนี่ย เวลาดูในภาพเนี่ยหรือดูในวิดีโอเนี่ย
สวยไม่เท่าการได้มาลองสัมผัสเรือนจริงครับ
โอเค อันนี้พูดถึง RADO คร่าวๆไปเลยนะ คราวนี้เรามาพูดถึงประวัติของ Diastar มาต้องบอกว่าเป็นนาฬิการะดับ iconic อีกเรือนหนึ่งนะ คือถ้าเรานึกถึงนาฬิกา iconic ของโลกนี้ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีเยอะมากนะ เอาตรงๆนะ และ RADO Diastar ก็เป็นหนึ่งในนั้น อันนี้ส่วนตัวนะ เพราะผมเห็นผู้ใหญ่ที่เป็นญาติผู้ใหญ่เนี่ย ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลย แล้วผมก็จะสะดุดตากับนาฬิกา RADO Diastar มาก เพราะว่าเขาใส่ใน RADO Diastar สีทองแล้วมันแบบมันเด่นมากอ่ะ มันเป็นนาฬิกาที่รูปทรงเด่นมากนะครับ แล้วก็ ในยุคนั้นเนี่ยเรียกว่า futuristic ดีกว่า เมื่อประมาณสัก 4-50 ปีที่แล้วอะเพราะนาฬิกา RADO Diastar จริงๆเปิดตัวในปี 1962 นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่ใช้ทังสเตนคาร์ไบด์ซึ่งเคลมได้ว่าเป็นนาฬิกาที่ทนรอยขีดข่วนเรือนแรกของโลกเช่นกัน แล้วเพื่อนๆลองคิดดูหน้าตาของ RADO Diastar แบบนี้เกิดในยุคปี 1962 อะประมาณ 60 กว่าปีที่แล้ว คิดดูว่ามันน่าตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ มันคงเหมือนเราเห็น Tesla Cybertruck ตอนนี้ <laughs> ก็คือแบบว้าวยังไงก็คงว้าวประมาณนั้น และที่สำคัญคือรูปทรงของเขาดีไซน์ของเขาก็ยังคงทนมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คราวนี้เรามาดู detail ของรุ่นปัจจุบันนี้ดีกว่านะครับเรือนนี้เป็น RADO Diastar ที่ชื่อรุ่นว่าเป็น Original Skeleton นะครับ ก็คือเป็นรูปทรงที่ เหมือนเดิมในยุค 1962 เลยนะครับ คือดีไซน์ออกมาได้ใกล้เคียง Original มากๆนะครับ และก็เป็นหน้าปัดแบบ skeleton skeleton ก็คือหน้าปัดที่โชว์ให้เห็นเครื่องหรือว่าเครื่องใน <laughs> ของนาฬิกานั่นเองนะครับว่าจุดเด่นของเรือนนี้ ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกันนะ มันคือรูปทรงนะ โดยเฉพาะรูปทรงของขอบ bezel ที่อยู่ตรงนี้ จุดเด่นของขอบ bezel เนี่ย นอกจากดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเนี่ย ตัว material เขาเนี่ยยังสุดยอดนะครับ เพราะว่าเขาใช้ material ที่ชื่อว่า Ceramos นะครับ Ceramos เนี่ยมันเป็นส่วนผสมของเซรามิก แล้วก็ตัวโลหะนะครับ โดยที่เป็นเซรามิกประมาณ 90% ที่เราเห็นเนี่ยเงาขนาดนี้มันทนรอยขีดข่วนได้ดีมากๆนะ เพราะเมื่อกี้เราเกริ่นเนี่ยต้นแล้วนะว่าคุณสมบัติของเซรามิกก็คือการทนรอยขีดข่วนที่ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลือกใช้ Ceramos ที่เป็นขอบ bezel นั้นแปลว่า มันจะทนทานแล้วมันจะเงางามอย่างเงี้ยได้ยาวนานกว่าโลหะเยอะมากๆนะครับ อันนี้คือข้อดี เพื่อนลองนึกดูนะ ถ้าวัสดุตรงนี้มันเป็น stainless steel ธรรมดาเนี่ย วันเดียวเนี่ยโอ้โหรอยทั้งรอยขนแมวรอยอะไรเนี่ยจะเต็มไปหมดเลย เพราะว่าด้วยความที่พื้นที่ผิวสัมผัสมันกว้างมากนะครับเพราะขอบมันใหญ่ใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นขัดเงาอ่ะมันไม่ได้ขัดด้าน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นโลหะธรรมดาเนี่ยวันสองวันเนี่ยเละแน่นอน แต่พอมันเป็น Ceramos เนี่ยสบายใจได้เลย เพราะมันจะเงาอย่างเงี้ยแล้วมันจะสวยอย่างเงี้ยไปอีกนานนะครับ อันที่2ที่ผมว่ามันเป็นจุดเด่นของเรือนนี้นะคือตัวหน้าปัด เพราะว่าเรือนนี้ ได้ชื่อว่าเป็น skeleton นะครับ คราวนี้เป็น skeleton เนี่ยเขาก็จะมีหน้าปัดที่เรามองเห็นเครื่องข้างในของเขา เครื่องเนี่ยจะเป็น automatic นะครับ เป็น caliber R808 ซึ่งก็เป็นเครื่องที่ดีมากเช่นกันนะครับ เพราะสำรองพลังงานได้ถึง 80 ชั่วโมง อันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น top เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ hairspring แบบ Nivachron ซึ่งทนต่อสนามแม่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเดินเที่ยงตรงมากในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะเข้าไปทำงานใกล้แหล่งสนามแม่เหล็ก อย่างเช่นพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอะไรพวกนี้ก็จะเดินได้เที่ยงตรงมากๆนะครับ และเราก็จะเห็นเครื่องตรงนั้นเนี่ยจากทางข้างหน้า และก็ข้างหลังด้วยนะครับ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น sapphire case back เหมือนกันนะครับ เพื่อโชว์กลไกเครื่องแล้วก็เห็นโรเตอร์ที่มีสกรีนคำว่า RADO อยู่นะครับ ก็สวยมากๆเช่นกัน บริเวณ 12 นาฬิกาเนี่ยด้วยความที่มันเป็น skeleton นะคำว่า RADO แล้วก็ Diastar เนี่ยที่บริเวณ 12 นาฬิกาแล้ว 6 นาฬิกาเนี่ยเขาจะใช้วิธีสกรีนบนกระจก sapphire ด้านใน เพราะว่ามันไม่ได้มีหน้าปัด ให้สกรีนนึกออกนะพอหน้าปัดมาถูกเจาะจนเห็นเครื่องไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็หลักชั่วโมงทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นหลักชั่วโมงสี Yellow Gold นะครับแล้วก็เติมด้วยพรายน้ำที่เป็น Super-LumiNova ทั้งหมดนะฮะรวมทั้งเข็มชุดเข็มด้วยนะครับ ก็จะเป็นสีทองเติมด้วยพรายน้ำ Super-LumiNova ที่ match กันนะครับบริเวณ 9 นาฬิกาเนี่ยก็จะมีตัว เอกลักษณ์ของ RADO อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสมอที่เป็นสีทองพื้นหลังสีแดงเนาะซึ่งสมอตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น moving anchor ก็คือว่ามันจะเป็นสมอที่หมุนได้เวลาเราพลิกข้อมือสมอมันจะหมุนตามเป็นอะไรที่แบบเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักอันหนึ่งนะครับแต่พอมันเป็น skeleton เนี่ยเขาก็เลยโชว์เครื่องที่สวยขึ้นอย่างตัวเครื่องเนี่ยตัวที่เป็น structure ของเครื่องเนี่ยเขาก็เคลือบด้วย anthracite นะ anthracite ก็จะเป็นสีออกแบบเทาๆเหมือนไทเทเนียมอะแล้วมันก็เลยทำให้มันดู modern ขึ้นมา เรือนนี้ถ้าผมให้นิยามมันน่าจะเหมือนแบบมันเรียกว่าเป็น retro future อะมันเหมือนเรามองอะไรไปที่ในยุคเก่าอะ 5-60 ปีที่แล้วแต่ว่ามันคือเอากลับมาทำใหม่แล้วทำได้ดีมากๆนะครับสิ่งที่น่าสนใจมากๆและเป็นจุดเด่นของเรือนนี้อย่างที่3นะที่เขาเพิ่ม detail แล้วเพิ่มความซับซ้อนเข้าไปอีกเนี่ยก็คือตัวกระจก sapphire ครับ ปกติกระจก sapphire เราก็จะไม่ได้พูดถึงอะไรเยอะแยะนะเพราะกระจก sapphire มันคือกระจก sapphire แต่อันเนี้ยไป beyond กว่านั้นอีกนะครับด้วยการขัดแต่งกระจก sapphire เนี่ยให้มีเหลี่ยมคมเหมือนเจียระไนเพชรอะเห็นใน Rado บางรุ่นแล้วเหมือนกันนะครับแต่พอมาอยู่ในรุ่นนี้มันยิ่งเพิ่มความรู้สึกที่มัน retro future เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตจากหน้าปัดเรือนนี้ เวลาเราขยับมุมตามแสงต่างๆเนี่ยมันเหมือนมองผลึกคริสตัลที่มันแบบมันเล่นแสงอะมันทำให้เรานึกถึงหนังไซไฟ อย่าง Blade Runner เป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับตรงสายนะครับสายเนี่ยเขาก็จะออกแบบให้ สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ง่ายด้วยนะจะเปลี่ยนเป็นสายแบบอื่นสายหนังสายผ้านาโต้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวสายของเรือนนี้ที่มาด้วยกันก็เป็น stainless steel นะครับแล้วก็มีลักษณะที่ขัดแต่งมาเช่นข้อเนี่ยด้านกลางเนี่ยก็จะเป็นแนวนอนนะครับก็จะเป็นขัดแบบ hairline นะครับด้านข้างก็จะเป็นขัดเงาเพื่อให้เกิดมิติเวลาเรามองเนี่ยหรือเวลาเราขยับข้อมืออันนี้ดูหรูแต่ก็ยังมีความเป็นวินเทจอยู่ด้วยนะครับตัวบานพับจะเป็นแบบปีกผีเสื้อเนาะสองด้านประกบกันพอประกบกันเนี่ยก็จะเรียบสนิทสวยงามมากๆนะครับก็คือพอประกบกันแล้วก็จะมีคำว่า RADO ที่แกะสลักอยู่ตรงบริเวณด้านหลังนะครับสวยมากนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบอะไรเรียบๆหน่อยนะเพราะด้วยความที่หน้าปัดมันก็มี ความ complex อยู่แล้วก็คือเป็น skeleton นะครับ แล้วยังมีกระจก sapphire ที่เล่นเหลี่ยมมุมอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่ชอบแบบแต่งตัวแบบเรียบๆหน่อย ไม่ได้ชอบอะไรทองๆเนี่ยเรือนนี้น่าจะเหมาะเลยนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรหรูเลย หรือว่าอาจจะแบบเป็นแนวแบบวินเทจเต็มตัวเลยเนี่ย ผมแนะนำเรือนนี้ครับ นี่ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็น RADO Diastar Original Skeleton เหมือนกัน ขนาด 38 มิลเท่ากันนะครับ แต่ว่าเป็น นาฬิกาที่เคลือบ PVD ทอง อันนี้ไม่ใช่ Solid Gold นะ เป็นเคลือบ PVD ทอง ซึ่งแบบเขาเลือกเฉดทองได้แบบเรโทรด้วย เราเห็นตั้งแต่เด็กอะ่ะ เป็นเฉดที่ผมเห็นญาติผู้ใหญ่ของผม คุณลุงผมใส่ตั้งแต่ผมอายุแบบไม่ถึง 10 ขวบอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นภาพจำที่มันก็มีความงดงามนะ มันทำให้เราย้อนกลับไปที่เรื่องราวเก่าๆในอดีตที่สวยงามด้วยนะครับ เรือนนี้ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ หน้าปัดก็คือเหมือนกันนะครับ ข้างในที่เป็น skeleton ก็เคลือบด้วย anthracite เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต่างก็คืออย่างที่บอกคือตัวเรือนนะครับ ตัวขอบเนี่ยก็เป็นวัสดุที่เป็น Ceramos นะครับ เพราะฉะนั้นหมดห่วงได้เลยเรื่องความทนทานนะครับ ตัวสายนะครับ ก็เป็นเหมือนกับตัว stainless steel ก็คือว่าตรงข้อกลางเนี่ยเขาก็จะขัดด้านนะครับ ส่วนข้อด้านนอกเขาก็จะขัดเงาทำให้มันเกิดมิติเวลากระทบแสงได้เป็นอย่างดีนะครับ คือผมว่า คนที่ใส่ RADO Diastar เนี่ยหลายคนเนี่ยชอบเพราะมันเป็นสีทองนะ ส่วนตัวเองก็เช่นกัน ผมรู้สึกว่ามันเป็นภาพจำของมันอะมันเหมือนกับ RADO Diastar เนี่ยที่เราเห็นตอนเด็กๆมันคือสีทองนะมันโดดเด่นมาก โอเค มันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการอะไรที่มันเรียบๆ understate นะ แต่มันเหมาะคนที่ต้องการอะไรที่มันโบ ชัด ไม่เหมือนคนอื่น เตะตา หรือเป็นคนที่ชอบแต่งตัวจัดๆหน่อย แต่งตัวแนว 70 80 หรือว่าแต่งตัวแนว Classic Menswear เนี่ย RADO Diastar เนี่ยเหมาะมากๆนะครับ คือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยนาฬิกาเดรสสายหนังเนี่ยก็เหมาะกับ Classic Menswear แล้วใช่ถูกต้อง แต่ว่าถ้าใครอยากไป beyond กว่านั้นนะ <laughs> คืออยากแบบโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็ไม่ต้องมี accessory เยอะ อาจจะมีอันนี้อันเดียวเนี่ย RADO Diastar สีทองเลยนี้เอาอยู่แน่นอนครับ คราวนี้มาพูดถึงราคาหน่อยนะครับ ตัว RADO Diastar ที่เป็น Stainless Steel เนี่ยราคาป้ายอยู่ที่ นะครับ ส่วน RADO Diastar ที่เป็น PVD สีทองเนี่ยก็จะอยู่ราคา 85,500 บาทนะครับ ถามว่าแพงไหมก็ต้องบอกตรงๆว่านาฬิกาที่มันหลัก 70,000 80,000 เนี่ย ไม่ใช่นาฬิกาถูกอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนเดิมนะ RADO เนี่ยเขาเน้นเรื่องของความคุ้มค่า คือถ้าเรารวมหลาย ๆ อย่างที่เป็นของเรือนนี้อันแรกเลยคือความเป็น iconic ซึ่งมันซื้อไม่ได้อยู่แล้ว อันที่2เนี่ยคือ material ที่เขาใช้ไม่ว่าจะเป็นพวก Ceramos ที่ใช้นะครับ คือเป็นวัสดุชั้น top ของโลกอันหนึ่งเหมือนกันในโลกของนาฬิกานะครับ เครื่องนะครับที่เป็น caliber ที่เป็นตัวท็อปเหมือนกันสำรองพลังงานได้ถึง 80 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็งานฝีมือที่แกะสลัก skeleton ที่อยู่บนหน้าปัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประกอบกันทั้งหมดเนี่ยในราคา 70,000 ถึง 80,000 บาทเนี่ย ผมว่าคุ้ม คือไม่ได้บอกว่ามันถูกนะ แต่บอกว่ามันคุ้ม แล้วก็ถึงแม้ว่า จะเป็นนาฬิกาที่ดูค่อนข้างเป็นแนวเดรสนะ แต่เขาก็ยังให้เรตติ้งกันน้ำมาถึง 10 บาร์คือ 100 เมตรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สบายไม่ต้องไปกังวลเลย ก็คือว่าใส่ ไปไหนไปเที่ยวชายหาดอะไรอย่างนี้ได้นะ แต่ไม่ใช่ดำน้ำนะ ดำน้ำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า RADO Diastar Original Skeleton 38 มิลเนี่ยอยู่บนข้อมือของผมแล้วเป็นยังไงนะครับ และนี่คือ RADO Diastar Original Skeleton ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 38 มิลลิเมตรนะครับ อยู่บนข้อมือของผม ตัว lug to lug เนี่ยหรือว่าความยาวของขาทั้งสองข้างอยู่ที่ 45 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมนะข้อมือเส้นรอบวง 6.75 นิ้วนะครับ พอดีเลย คือมันไม่ได้เห็นแต่ตัวขอบ อันนี้สิ่งที่ผมกังวลตอนแรก เพราะว่าด้วยนาฬิกาทรงแบบนี้ คือถ้ามันใหญ่เกินไปเนี่ย เราจะเห็นแต่ขอบ แล้วพอมันเห็นแต่ขอบเนี่ย มันจะกลายเป็นก้อนเลยไม่รู้ที่ติดอยู่บนข้อมือนึกออกไหมแต่อันเนี้ยผมมองแล้วยังเห็นแบบตัวเรือนเห็นขอบแล้วก็เห็นสายที่มันลงไปทั้งสองข้าง มันก็เลยทำให้เรือนนี้มันสมบูรณ์แล้วก็สวยมาก ใครข้อมือประมาณผมหรือว่าใหญ่กว่าผมเนี่ยสบายนะครับ แต่ถ้าใครข้อมือประมาณสัก 6.2 6.3 ลงไปหรือว่า 6 นิ้วลงไปเนี่ยอยากให้ไปลองดูที่ช็อปก่อนนะครับว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ สวยมากนะครับ ดูแล้วก็ตัว shape ของตัวเรือนเนี่ย ก็ทำได้ดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาผมพลิกข้อมือดูอย่างเงี้ยผมเห็นตัวกระจก sapphire ที่มันเล่นกับแสงเนี่ยแล้วมันแบบมันเหมือนกับทำให้เรานั่งดูได้โดยไม่เบื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีทองนะครับ อันนี้คือ RADO Diastar Original Skeleton 38 มิลลิเมตรที่เป็นสีทองนะครับบนข้อมือของผมเป็นไงครับ มันได้แบบความเป็น Retro Future จริงๆ จะบอกว่าเราย้อนไปจากยุคนั้นมันไม่ใช่นะ มันเหมือนกับเรามาจากโลกอนาคตด้วยซ้ำความรู้สึกผมนะนาฬิกาเรือนนี้มันไม่ได้มาจากอดีตนะ เท่มากผมว่าใครที่อยากได้นาฬิกาเดรสที่มันใส่ง่ายใส่ได้ทุกวันใส่ลุยน้ำลุยฝนอะไรได้หมดอะไรเงี้ยแล้วก็แถมแบบ dress up ก็ได้ dress down ก็ได้เนี่ยผมว่า RADO Diastar เป็นทางเลือกที่น่าสนใจจริงๆนะ อันนี้พูดตรงๆแต่สำหรับเรือนที่เป็นสีทองเนี่ยอาจจะต้องเว้นไว้สำหรับคนที่แบบมั่นใจนิดนึงเนาะเพราะมันเป็นนาฬิกาที่เด่น มากๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับ RADO Diastar ก็เป็นหนึ่งนาฬิกา iconic นะที่บอกไว้แล้วว่านาฬิกาที่เป็นระดับ iconic ในโลกนี้คงมีอยู่ไม่กี่รุ่น แล้วก็บางรุ่นมันก็แบบเกินเอื้อมจริงๆเนาะแต่เรือนนี้ด้วยราคาขนาดนี้ผมว่าคุ้มมากๆครับ
และที่น่าสนใจมากๆก็คือ RADO เนี่ยเขาขยายการรับประกันนะครับจาก 2 ปีเนี่ยเพิ่มไปเป็น 5 ปีเลยนะครับโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไปนะครับอันนี้คือสุดยอดมากๆนะฮะและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้านั้นเป็นระยะเวลา 6 เดือนก็คือตั้งแต่ประมาณวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไปเนี่ยก็จะได้รับการรับประกัน 5 ปีเช่นเดียวกันโหอันนี้ต้องปรบมือให้กับ RADO เลยจริงๆครับ
ครับสำหรับวันนี้ผมนิดจากการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ